โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคไตเรื้อรัง อายุมาก น้ำหนักเกินหรืออ้วน สูบบุหรี่ โรคเกาต์ กรดยูริกในเลือดสูง ทานยาแก้ปวดเป็นประจำ โรคไต ฆาตกรเงียบ ผู้ป่วยมักเป็นโดยไม่รู้ตัว ร่างกายจะแสดงอาการเมื่อไตเสื่อมในระดับสูงแล้ว หากไม่ดูแลรักษาแต่เนิ่นๆ อาจนำไปสู่ภาวะไตเสียหาย ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ จำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยการฟอกไต ถังเช่า ช่วยดูแลไตเสื่อมได้อย่างไร ในถังเช่า มีสารทางยาที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกว่า 100 ชนิด ถังเช่า มีสรรพคุณ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยกระตุ้นตับอ่อนหลั่งอินซูลิน ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ทำให้น้ำตาลในเลือดลดลง ถังเช่า มีสรรพคุณ ช่วยลดความดันโลหิต ยิ่งความดันโลหิตสูงมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ไตเสื่อมเร็ว ความดันสูงทำให้เส้นเลือดไตเสื่อม ทำให้ไปขัดขวางการลำเลียงเลือดไปฟอกที่ไต ถังเช่า มีสรรพคุณช่วยลดความข้นของเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนไปยังหลอดเลือดฝอยเล็กๆ บริเวณไตได้ดี ทำให้ไตขับของเสียออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเลือดยังไปซ่อมแซมเซลล์ในไตอีกด้วย ถังเช่าช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดได้สูงสุดถึง 30% ทำให้ออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดมาก ทำให้ความดันโลหิตลดลง และเลือดนำออกซิเจนไปเลี้ยงไตได้มากขึ้น